การกระทำอันหลากหลายของเบอร์นาร์ด เออร์โนทำให้คนทั้งโลกจับตามองและชื่นชมเขา ยกเว้นพนักงานที่ไม่ทันตั้งตัว พวกเขา คิดว่าจะได้พักสามปีแต่จู่ๆความสุขของพวกเขาก็สูญเปล่าความสุขนั้นช่างสั้นเหลือเกินแม้แต่นาทีเดียว ในอีกสามปีถัดมาพวกเขาอาจจะยังคงทำหน้าที่เป็นมาสคอตประจำตำแหน่ง หรือลาออกเพื่อหางานใหม่ แม้ว่าการเป็นมาสคอตในที่ทำงานจะไม่ยุ่งเหมือนแต่ก่อน แต่ตารางงานก็ยังยืดหยุ่นไม่ได้ พวกเขายังคงต้องไปทำงานและเลิกงานตามเวลาที่กำหนดทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับพนักงานขายที่ไม่มีตำแหน่งขาย ก็จะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นการขาย นั่นหมายความว่าพวกเขาจะได้แค่เงินเดือนพื้นฐานเท่านั้นหรือ ในกรณีนี้พนักงานขายส่วนใหญ่คงรับไม่ไหวและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลาออก ซึ่งจะช่วยให้กลุ่มของเบอร์นาร์ด อาโน ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ เนื่องจากเขาไม่ได้วางแผนที่จะจ้างพนักงานขายอยู่แล้ว หากพนักงานขายลาออกสถานการณ์จะยิ่งดีขึ้นไปอีกเขาไม่จำเป็นต้องเก็บคนว่างงานเหล่านี้ไว้ แต่ละร้านต้องการแค่รปภ.ไม่กี่คนกับพนักงานต้อนรับหนึ่งหรือสองคน พนักงานต้อนรับไม่จำเป็นต้องมีสายสัมพันธ์กับลูกค้า ประสบการณ์การขายหรือทักษะการขายพวกเขาเพียงแค่ต้องสุภาพและให้เกียรติลูกค้า และหากไม่มีค่าคอมมิชชั่นพนักงานขายระดับสูงก็จะลาออกโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนแม้แต่สตางค์แดงเดียว ต้องยอมรับว่าการคำนวณของเบอร์นาร์ด อาโน นั้นชาญฉลาดอย่างยิ่ง ครอบคลุมแทบทุกขั้นตอนของกระบวนการ อย่างไรก็ตามนอกจากพนักงานขายแล้วไม่มีใครมองทะลุสิ่งนี้ได้และเชื่อเพียงว่าเบอร์นาร์ด อาโน คือเจ้านายที่ดีที่สุดในโลก เขาสุดยอดมากเป็นแบบอย่างของนายทุนสมัยใหม่ พลิกกลับตรรกะพื้นฐานที่ว่านายทุนล้วนเป็นแวมไพร์ไปอย่างสิ้นเชิง ช่วงเวลาหนึ่งมนุษยธรรมอันเจิดจรัสของเบอร์นาร์ด อาโน ส่องสว่างไปทั่วโลก ประธานาธิบดีและทีมงานของเขาตอนนี้เหมือนไก่ที่พ่ายแพ้ มันจบแล้ว มันจบแล้ว จริงๆยิ่งไปกว่านั้น อิทธิพลเชิงบวกของเบอร์นาร์ด เอลโนในปัจจุบันนั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ อเมริกาไม่เพียงแต่ควบคุมเขาไม่ได้เท่านั้น แต่ยังต้องให้การตอบสนองที่น่าพอใจแก่เขา ด้วยมิฉะนั้นด้วยความสนใจจากทั่วโลกที่เขาสร้างไว้ ชื่อเสียงของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะเสียหายอย่างรุนแรงหากไม่แก้ไขปัญหานี้อย่างตรงไปตรงมานะ จุดนี้ประธานาธิบดีตระหนักได้ว่าสถานการณ์สิ้นหวังแล้ว การปกป้อง Black Water หน่วยงานเฝ้าระวังนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปทางออกเดียวคือการตัดสัมพันธ์และสังหารเจ้าสุนัขตัวนี้ ดีกว่าว่าที่จะเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ ดังนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดจึงกล่าวอย่างท้อแท้ว่า เอาละเลิกต่อต้านได้แล้ว ไม่ต้องคิดถึงมาตรการรับมือตอนนี้ ให้ เอฟ บี ไอ เริ่มการสืบสวนทันที และสอบสวนผู้วางแผนและแรงจูงใจหลักเบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกาะไวท์ฮอสอย่างละเอียดถี่ถ้วน ผู้ช่วยหน้ากลมกล่าวว่า เหตุการณ์นี้เป็นข้อตกลงสันติภาพลับระหว่าง Black Water กับฝ่ายต่อต้านซีเรีย ฝ่ายต่อต้านต้องการใช้ Black Water กำจัดฮามิดและยึดฐานที่มั่นอันแข็งแกร่งของฮามิด Black Water ต้องการใช้การโจมตีนี้เพื่อกล่าวโทษพระราชวังว่านหลง ฉวยโอกาสตราหน้าพระราชวังว่านหลงว่าเป็นองค์กรก่อการร้าย และฉวยโอกาสยึดฐานที่มั่นของพระราชวังว่านหลงในซีเรีย แต่ละฝ่ายได้สิ่งที่ต้องการพูดตามตรงเราไม่จำเป็นต้องปกป้องพวกเขาในเรื่องนี้ ถูกต้อง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพยักหน้า สีหน้าจริงจังและหงุดหงิดของเขาโล่งใจเล็กน้อย จากนั้นเขาก็ถอนหายใจและกล่าวว่า ปล่อยให้ เอฟ บี ไอ จัดการอย่างยุติธรรม เราไม่สามารถควบคุมฝ่ายซีเรียได้ แต่ใครก็ตามที่ร่วมวางแผนเหตุการณ์ Black Water นี้จะถูกจับกุมและลงโทษอย่างรุนแรง ณ จุดนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวอย่างหดหู่ใจว่า แต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงผู้บริหารระดับสูงของ Black Water ส่วนใหญ่คงไม่รอดพ้น ชื่อเสียงของ Black Water จะพังทลาย และโดยพื้นฐานแล้วว่าจะต้องถูกยุบ แผนงานระดับโลกของเราในอนาคตจะขาดสุนัขดีๆสักตัวหากไม่มีสุนัขทหารกองทัพของเราคงประสบปัญหามากมาย เจ้าหน้าที่หน้ากลมรีบแนะนำว่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผมมีไอเดียที่จะช่วยลดความสูญเสียได้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวทันทีว่า รีบพูดมา เจ้าหน้าที่หน้ากลมเสนอแนะว่าทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้หาคนที่เหมาะสมจากกองทัพมาสนับสนุนเราละ คนคนนี้ต้องมีเกียรติยศความสำเร็จทางทหารและไหวพริบทางธุรกิจที่ดีปล่อยให้เขาออกจากกองทัพไปเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง สร้างแบบจำลอง Black Water สิ ถ้าอย่างนั้นเราจะแอบช่วยโดยอาศัยประโยชน์จากการสืบสวน Black Water อย่างละเอียดของ เอฟ บี ไอ และเราจะสามารถสืบหาตัวตนของทหารรับจ้าง Black Water ทั้งหมดได้ เราจะนำรายชื่อทหารรับจ้างเหล่านี้ไปมอบให้คนผู้นี้ จากนั้นจึงหาเศรษฐีที่เชื่อฟังและมีเหตุผลจาก Wall Street มาลงทุนในบริษัทของเขา Backslash ด้วยวิธีนี้เขาจะมีเส้นสายชื่อเสียงเงินทองและข้อมูลเกี่ยวกับทหารรับจ้าง Blackwater เขาสามารถดึงดูดทหารรับจ้าง Blackwater ที่กระจัดกระจายเหล่านั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ และจัดตั้งกองกำลังต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว Backslash นอกจากนี้นี่คือถุงมือดำที่เราสนับสนุนกันเอง ดังนั้นมันจะควบคุมได้ง่ายกว่าอย่างแน่นอน มันจะไม่เหมือน Blackwater ที่ฉลาดเกินไปจนเป็นผลเสียต่อตัวเอง คุณคิดอย่างไรล่ะ Backslash อัญประกาศคู่ บ้าเอ๋ย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพูดออกมาอย่างประหลาดใจ อาฟานนี่เป็นแผนการที่ดีที่สุดตั้งแต่ท่านเข้ารับตำแหน่ง ดีมากเลยฉันพอใจมาก ทำตามที่ท่านวางแผนไว้เถอะ จัดการ Blackwater ให้ประชาชนเห็นหน้าค่าตาและกำจัดปัญหาชื่อเสียงของเราออกไปซะ แล้วเราจะรื้อถอนมันทั้งหมดและเปลี่ยนโฉมใหม่ ผู้ช่วยหน้ากลมยิ้มอย่างเขินอายเมื่อได้รับคำชม แล้วกล่าวว่า ยังไงก็ตามผู้บัญชาการทหารสูงสุดฉันคิดว่าเรายังต้องเตือนซีเรียเพื่อหยุดยั้งพวกเขาไม่ให้ก่อปัญหาอีก เราจะดำเนินการสืบสวนเรื่องนี้อย่างเปิดเผย และทุกคนจะจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาอย่างใกล้ชิดไปอีกนาน ใช่ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพยักหน้า การบริหารร้านโซมโซมนั่นก็เหมือนกับการเสี่ยงและขุดเจาะน้ำมันอย่างผิดกฎหมาย มันไม่ใช่ธุรกิจที่ทำกำไรได้บอกพวกเขาให้ประพฤติตัวดีๆ และอย่าก่อปัญหาอีก หลังจากลงจอดที่จินหลิงตอนดึกเย่เฉินและครอบครัวได้ดูการถ่ายทอดสดของเบอร์นาร์ด เอลโน แม้แต่ตัวเขาเองก็ประหลาดใจกับความเฉียบแหลมทางธุรกิจของชายชราไม่ได้ เขาหาทางใช้ประโยชน์จากกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้เพื่อเพิ่มผลกำไรสูงสุดได้ อันดับแรกรายได้ของเบอร์นาร์ด เอลโนในตลาดอเมริกาจะลดลงเหลือศูนย์ ในขณะที่ต้นทุนทั้งหมดยังคงอยู่ใน ขณะที่เขากำลังขาดทุนเขาก็กำลังขาดทุนต้นทุนการดำเนินงาน สะสมแต้มประสบการณ์ไปทั้งสองทาง ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือชายผู้นี้ได้เปลี่ยนร้านค้าหลายพันแห่งทั่วประเทศให้กลายเป็นโชว์รูมของตัวเอง ประกอบกับความนิยมที่พุ่งสูงขึ้น ความต้องการสินค้าของเขาในหมู่ชาวอเมริกันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น หากความต้องการที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในประเทศ ก็จะแพร่กระจายไปยังภูมิภาคอื่นๆตามธรรมชาติ ด้วยสหรัฐอเมริกาที่ใกล้ชิดกับแคนาดามาก จึงเป็นไปได้ว่าการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยของแคนาดาน่าจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในอนาคต ความต้องการของผู้บริโภคชาวอเมริกันส่วนใหญ่จะได้รับการตอบสนองจากตลาดแคนาดา ซึ่งช่วยชดเชยการขาดทุนของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาสามารถสะสมคะแนนประสบการณ์ควบคู่ไปกับการทำเงินจากตลาดอื่นๆได้ชายคนนี้มีพรสวรรค์ในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามหากเขาต้องการโค่นล้มเขาจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากเขาสามารถทำการตรวจสอบทางการเงินอย่างละเอียดและเข้มงวดวิเคราะห์รายได้ของกลุ่มอีกครั้งและตัดส่วนที่เป็นกำไรที่ไหลออกจากตลาดสหรัฐอเมริกาอย่างมีเหตุผลวิธีนี้จะทำให้การขาดทุนที่แท้จริงของเขาลดลงเล็กน้อยหรืออาจถึงศูนย์ แต่เย่เฉินไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเช่นนั้น แม้ว่าเขาจะไม่ฉลาดหลักแหลมในธุรกิจเท่าเบอร์นาร์ด อาโน แต่วิสัยทัศน์ของเขานั้นกว้างไกลกว่าชายชราผู้นี้มาก เขาคือผู้กำหนดกฎหากผู้เล่นของเขาค้นพบช่องโหว่เล็กๆเขาก็ต้องยอมรับและไม่ยอมถอยอย่างน้อยก็ไม่ใช่ในทันที การเปลี่ยนออเดอร์จากวันหนึ่งไปอีกวันหนึ่งถือเป็นเรื่องต้องห้ามของผู้จัดการยิ่งไปกว่า นั้นเขายังไม่สนใจข้อบกพร่องของเบอร์นาร์ด เอลโนเลยแม้จะรวมการขาดทุนทั้งหมดในตลาดสหรัฐอเมริกาเข้าไปด้วยเขาก็จะมีรายได้เพียงปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์เท่านั้น การสะสมค่าประสบการณ์มูลค่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ด้วยเงิน สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบ ปี และสิ่งที่เขาต้องจ่ายก็คือยาฟื้นฟูร่างกายเพียงเล็กน้อย ดังนั้นทำไมไม่ให้เบอร์นาร์ด เอลโนได้ใช้ประโยชน์จากมันล่ะ ด้วยวิธีนี้เขาจะมีส่วนร่วมในเกมมากขึ้นและรู้สึกขอบคุณเขาเป็นพิเศษ นอกจากนี้ทำไมเขาต้องกำหนดกฎให้เขาด้วย มันไม่ใช่แค่เพื่อให้เขาขบคิดและสร้างความวุ่นวายในอเมริกาหรือ ดูเหมือนนะว่าเขามีแรงจูงใจอย่างเหลือเชื่อ สถานการณ์นี้มาถึงจุดที่อเมริกากำลังมีปัญหาแล้ว และเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์แล้ว Blackwater น่าจะถึงคราวล่มสลาย เพราะอเมริกาไม่สามารถผ่านพ้นจุดนี้ไปได้โดยไม่ฆ่าพวกเขาเพื่อเอาใจประชาชน เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาทันทีและส่งข้อความวีแชทไปยังว่านโปจุนสั่งให้เขาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ Blackwater ในซีเรีย Blackwater น่าจะถึงคราวล่มสลาย และพวกเขาจะต้องถอนกำลังออกไปทั้งหมดก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามด้วยวิถีทางของอเมริกาพวกเขาจะต้องเข้ามาแทนที่ Blackwater อย่างแน่นอน เมื่อ Blackwater ถอนกำลังออกจากซีเรีย พวกเขาจะต้องติดตามทหารรับจ้างอเมริกันกลุ่มใหม่ที่กำลังเดินทางกลับ เย่ เฉินยังเตือนเขาด้วยว่าถึงแม้หอว่านหลงจะไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบโดยตรงต่อเหตุการณ์ที่เกาะไวท์ฮอสแต่ก็เผยให้เห็นข้อบกพร่องด้านข่าวกรองของพวกเขา เนื่องจากพวกเขาได้ลงทุนสร้างฐานทัพถาวรในซีเรียแล้ว พวกเขาจึงจำเป็นต้องติดตามทุกความเคลื่อนไหวในซีเรีย งานข่าวกรองเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด จำเป็นต้องมีการเจาะลึกอย่างเต็มรูปแบบเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก ว่า นอโปจุนก็กำลังดูการถ่ายทอดสดของเบอร์นาร์ด อาโน อยู่ด้วยเขาตระหนักว่าการกระทำของ Black Water ในอเมริกาได้ปิดฉากลงแล้ว ในตอนแรกเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เพราะหาก Black Water ล่มหอว่านหลงจะกลายเป็นองค์กรทหารรับจ้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่หลังจากได้ยินคำเตือนของเย่เฉิน เขาก็ตระหนักได้ว่าถึงแม้ Black Water จะหายไป ก็ยังคงมี White Water Red Water Blue Water และ Green Water อยู่เขาไม่ควรมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือแม้แต่มั่นใจมากเกินไปยิ่งไปกว่านั้นเขาต้องรับผิดชอบต่อผลงานข่าวกรองที่ไม่เพียงพอของเขา เพราะเคยถูกคนพวกนี้หลอกมาก่อน ดังนั้นเขาจึงตอบกลับทันทีว่าท่านเย่ไม่ต้องห่วงข้าจะรวบรวมทุกความเคลื่อนไหวในซีเรียและตะวันออกกลางทั้งหมดอย่างขยันขันแข็งและเสริมสร้างหน่วยข่าวกรองของข้า หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก ข้าจะยอมรับคำพิพากษาทหารฐานละทิ้งหน้าที่ แม้ว่าวังว่านหลงจะเป็นองค์กรทหารรับจ้าง แต่การบริหารจัดการก็ดำเนินไปอย่างแข็งขันเสมอ โครงสร้างหลักคือกองทัพที่มีระเบียบวินัยและเป็นระบบ ไม่เพียงแต่มีกฎระเบียบของตนเองเท่านั้น แต่ยังมีกฎหมายและศาลทหารของตนเองด้วย ทัศนคติของว่านโปจอวินได้ตัดเส้นทางหลบหนีของเขาอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าความรับผิดชอบของเขาจะไม่มาก แต่เย่เฉินก็พอใจอย่างยิ่งที่เขาได้รับผิดชอบเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ผ่อนปรนให้วันโพจุนเลยเพียงแต่ตักเตือนว่าจงระมัดระวังในทุกสิ่งที่ทำจำไว้ว่าความเย่อหยิ่งนำไปสู่การล้ม คำพูดนี้ถือเป็นการเตือนและยอมรับคำสั่งทางทหารของเขา ความสวยออร่าทำให้แฟนแฟนนึกว่าเธอจะได้กลายเป็นบาร์บี้ในชีวิตจริง สารบัญ วิธีการจ้างงานของเย่เฉินมักจะใช้ทั้งความเมตตาและความเข้มงวดผสมผสานกัน ว่า นอโปจาวินไม่ได้มีส่วนผิดโดยตรงในเหตุการณ์นี้ แต่ในฐานะผู้นำโดยพฤตินัยของหอว่านหลง การปล่อยให้ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ถือเป็นการละเลยหน้าที่อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าเขาจะไม่ไล่เขาออกเพราะเรื่องนี้ แต่เขาจะสั่งสอนบทเรียนและปลูกฝังความรู้สึกวิกฤตให้เย่เฉิน มิฉะนั้นหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก หอว่านหลงจะตกต่ำลงสู่เหวลึกที่ไม่มีทางหวนกลับ เช่นเดียวกับ Blackwater ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่หายนะโดยสิ้นเชิง เหล่านายทหารระดับสูงของ Blackwater สัมผัสได้ถึงอันตราย ทุกคนต่างรู้ดีว่าเบอร์นาร์ด อาร์โนได้ปลดปล่อยพลังโจมตีอันทรงพลังณจุดนี้เขาไม่เคยพ่ายแพ้และเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เขาจะปลดปล่อยพลังและเอาชนะศัตรูได้ในที่สุด บุคคลเหล่านี้เคยร่วมงานกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกามานานหลายปีและพวกเขารู้จักรูปแบบของรัฐบาลเป็นอย่างดี ทันทีที่พวกเขาเห็นเบอร์นาร์ด อาร์โนปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาพวกเขาก็รู้ทันทีว่าตัวเองถึงคราวเคราะห์ร้าย ดังนั้นคนเหล่านี้จึงปิดช่องทางการสื่อสารทั้งหมดพร้อมกัน จากนั้นก็ออกเดินทางจากบ้านไปยังสำนักงานศุลกากรที่ใกล้ที่สุดโดยไม่ได้ตกลงกันล่วงหน้า พวกเขาเดิมพันกับโอกาสนี้ ทำเนียบขาวต้องการเวลาในการวางแผน เวลาในการออกคำสั่งและเวลาที่ เอฟ บี ไอ จะสั่งการพวกเขา หากพวกเขาคว้าโอกาสนี้ได้พวกเขาก็จะสามารถข้ามพรมแดนได้สำเร็จ บินไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก และเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่เปิดเผยตัวตน หากพวกเขาพลาดโอกาสนี้พวกเขาจะถูกผลักดันให้ตกเป็นเป้าสายตาและเผชิญกับบทลงโทษทางกฎหมายที่รุนแรงที่สุด เมื่อพิจารณาจากผลกระทบอันร้ายแรงของเหตุการณ์นี้ พวกเขาอาจต้องเผชิญกับโทษประหารชีวิต ผู้ที่รับผิดชอบหลักน่าจะต้องเผชิญกับโทษประหารชีวิตในข้อหาอาชญากรรมสงครามและความผิดที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย ส่วนคนอื่นๆน่าจะต้องเผชิญกับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทัณฑ์บน และสุดท้ายก็เสียชีวิตในคุก อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะมีความรู้ความเข้าใจในการทำงานของรัฐบาลอเมริกันเป็นอย่างดีแต่พวกเขากลับแทบไม่เข้าใจวิธีการทำงานของท่านประธานาธิบดีเลย ต่างจากนักการเมืองอาชีพรุ่นก่อนๆท่านประธานาธิบดีมีพื้นฐานทางธุรกิจ แม้ว่านักธุรกิจที่เข้าสู่วงการเมืองจะมีข้อเสียมากมาย แต่จุดแข็งที่สุดประการหนึ่งของพวกเขาคือความเด็ดขาดและความมุ่งมั่น นักการเมืองมืออาชีพพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำพิจารณาทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำจริง วิธีนี้ช่วยลดโอกาสเกิดข้อผิดพลาด โดยพยายามหลีกเลี่ยงความผิดพลาดโดยไม่บรรลุผลสำเร็จ ในขณะเดียวกันนักธุรกิจที่กำลังดิ้นรนในโลกธุรกิจ ต่างก็กลัวแต่จะพลาดโอกาสทำเงิน เมื่อรู้ว่าจะมีเงินที่ไหนพวกเขาก็จะรีบเข้าไปทำแม้จะเพิ่งทำไปได้แค่ครึ่งทางก็ตาม ดังนั้นทันทีที่ประธานาธิบดีตัดสินใจยกเลิกโครงการ Blackwater ท่านก็ออกคำสั่งทันทีเพราะเกรงว่าจะเกิดภาวะแทรกซ้อนใดๆขึ้น ณ จุดนั้นระบบของ เอฟ บี ไอ ได้จัดรายชื่อผู้บริหารระดับสูงของ Blackwater ทุกคนไว้ในรายชื่อการจับกุมภายใน เมื่ออยู่ในรายชื่อนี้ระบบศุลกากรทั้งหมดจะประสานกันทันที ซึ่งหมายความว่าทุกคนที่อยู่ในรายชื่อ ไม่ว่าจะเดินทางออกนอกประเทศไปที่ใดก็ตาม จะได้รับการแจ้งเตือนและถูกจับกุมทันที ยิ่งไปกว่านั้นระบบนี้ยังจับคู่ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ที่อยู่ในรายชื่อได้ไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงข้อมูลชีวมิติ ไบโอเมตริก ของพวกเขาด้วยซึ่งรวมถึงลายนิ้วมือและลักษณะใบหน้า แม้กระทั่งผู้ที่ให้ข้อมูล ดี เอ็น เอ ไปแล้วก็ยังสามารถวิเคราะห์ ได้เนื่องจากทุกคนที่เดินทางออกนอกประเทศต้องผ่านระบบจดจำใบหน้าและถ่ายรูป ร่วมกับ เอ ไอ เพื่อตรวจจับการปลอมตัวแม้ว่าบุคคลเป้าหมายจะใช้ข้อมูลประจำตัวที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเพื่อผ่านด่านศุลกากร ระบบจดจำใบหน้าของพวกเขาก็ยังคงถูกจับคู่ทำให้ตำรวจต้องดำเนินการ ในสถานการณ์เช่นนี้ไม่มีวิธีอื่นใดที่จะออกจากสหรัฐอเมริกาได้นอกจากการลักลอบขนสินค้า อย่างไรก็ตามผู้บริหารของ Blackwater เชื่อว่าพวกเขายังมีโอกาส ดังนั้นแต่ละคนจึงรีบไปยังสนามบินนานาชาติที่ใกล้ที่สุดพร้อมข้อมูลหนังสือเดินทางสำรอง และจองเที่ยวบินแรกสุดออกจากสหรัฐอเมริกา ตราบใดที่พวกเขาสามารถหลบหนีได้ แม้ว่าจะแค่ไปเม็กซิโกพวกเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลประจำตัวและหลบหนีไปยังประเทศถัดไปได้ทันที น่าเสียดายที่เมื่อเดินทางมาถึงสนามบิน พวกเขาถูก เอฟ บี ไอ จับได้คาหนังคาเขาขณะผ่านด่านศุลกากร ทันทีหลังจากนั้นรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ประกาศการแถลงข่าวฉุกเฉินในบ่ายวันนั้น พวกเขาเปิดเผยว่างานแถลงข่าวจะเน้นไปที่ Blackwater และการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่เกาะไวท์ฮอส แต่สื่อมวลชนกลับไม่เปิดเผยรายละเอียด เบอร์นาร์ด อาร์โน รู้ดีว่าเขาพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ภายใต้แรงกดดันมหาศาลรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะต้องลงโทษ Blackwater อย่างรุนแรงอย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่เพียงแต่สามารถเรียกร้องเครดิตจากเย่เฉินได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเริ่มต้นธุรกิจกำไรแลกแต้มในตลาดอเมริกาได้อย่างยอดเยี่ยม อีกด้วยหลังจากนั้นเขาจึงโทรหาเย่เฉินทันที ในเวลานี้เย่เฉินกลับถึงบ้านแล้วและครอบครัวของเขาที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางก็หลับไปแล้ว หลังจากได้รับโทรศัพท์จากเบอร์นาร์ด เอลโนเขาจึงไปที่ห้องว่างบนชั้นสองและรับสาย ทันทีที่สายวางสายเบอร์นาร์ดเอลโนกอตไม่ได้ที่จะพูดกับเย่เฉินอย่างตื่นเต้นว่า คุณเย่รัฐบาลอเมริกันปล่อยให้สื่อพวกนั้นใส่ร้ายป้ายสีผมอย่างบ้าคลั่ง ผมเพิ่งประกาศต่อสาธารณะว่าผมเลิกกับพวกเขาแล้ว เย่เฉินจงใจแสร้งทำเป็นสับสนและพูดด้วยรอยยิ้มว่า การเลิกรากับพวกเขาเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของคุณ ฉันเคารพการตัดสินใจส่วนตัวของคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องขอคำแนะนำหรือรายงานฉันแน่แล้ว หัวใจของเบอร์นาร์ดเอลโนเต้นระรัวเขาครุ่นคิดอย่างกังวล เย่เฉินกำลังคิดจะปฏิเสธคำพูดของเขางั้นหรือ ถ้าเขากล่าวหาว่าการถอนตัวของฉันออกจากตลาดอเมริกาเป็นการตัดสินใจส่วนตัวที่ไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของเขา เขาจะให้คะแนนฉันบ้างหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันซวยแน่ เขาหน้าซีดเผือดด้วยความกลัวเหงื่อเย็นไหลอาบใบหน้าแขนที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ เขาพยายามระงับความกลัวในใจไว้และถามอย่างลังเล เย่ คุณเย่ ตอนนั้นผมอยู่ในงานแถลงข่าวและไม่สามารถปรึกษาคุณได้โดยตรง ผมจึงริเริ่มประกาศถอนตัวออกจากตลาดอเมริกา คุณพอจะให้คะแนนผมบ้างไหม หลังจากพูดจบเขาก็รู้สึกกังวลอย่างมากกลัวว่าเย่เฉินจะปฏิเสธ เย่เฉินปลายสายยิ้มจางๆแล้วกล่าวว่า ชื่อเสียงของคุณกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุดแล้ว ทั่วโลกยกย่องคุณว่าเป็นเศรษฐีที่ชอบธรรมที่สุด ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ข้อมูลเชิงลบของคุณจะถูกลบเลือนไปทั้งหมดเท่านั้น แต่ชื่อเสียงของคุณยังพุ่งสูงขึ้นไปอีก ที่สำคัญกว่านั้นตามการคาดเดาของฉันแม้ว่าคุณจะปิดตลาดอเมริกาทั้งหมด ยอดขายทั่วโลกของคุณจะไม่ลดลงแต่จะเพิ่มขึ้นตลาดอเมริกาจะแผ่ขยายไปยังแคนาดาเพื่อนบ้านและยุโรปทั้งหมด ดังนั้นคุณไม่ควรได้รับความเสียหายใดๆจากการตัดสินใจครั้งนี้คุณอาจนำพาการเติบโตครั้งใหม่มาสู่คุณ ยิ่งไปกว่านั้นชื่อเสียงของคุณก็แผ่ขยายไปอย่างกว้างขวางในช่วงเวลาที่คุณอยู่บนเกาะไวท์ฮอส ยิ่งไปกว่านั้นการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้เรียกได้ว่าคุณเก็บเกี่ยวชื่อเสียงและโชคลาภมหาศาล แม้ว่าเย่เฉินจะยอมรับการกระทำของเบอร์นาร์ด เอลโนกาบักอย่างเงียบๆอยู่แล้ว แต่เย่เฉินก็ต้องบอกให้เขารู้ว่าเขาได้เห็นความคิดภายในของเขาแล้ว เขาต้องทำให้เขาเข้าใจเรื่องนี้ก่อน แล้วจึงแสดงความเห็นชอบในการกระทำของเขา เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่ากำลังให้โอกาสเขา หากเขาไม่ชี้แจงให้ชัดเจนเขาอาจคิดว่าความฉลาดของเขาหลอกเขาได้สำเร็จ และเขามองไม่เห็นเจตนาของเขา การมองทะลุเขาเปิดโปงเขาทำให้เขาประหม่าอย่างมากแล้วจึงให้อภัยเขาเขาจะไม่กล้าเสี่ยงหรือพยายามเล่นตลกกับฉันอีกเลย ในทางกลับกันเขาจะรู้สึกขอบคุณและเคารพฉันมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษของเรามักพูดกัน ระงับไว้ก่อน แล้วจึงสรรเสริญนอกจากนี้ฉันต้องชี้ให้เห็นทุกสิ่งที่ฉันได้นำมาให้เขา ความสำเร็จอันน่าทึ่งของเกาะไวท์ฮอส จิตวิญญาณอันแรงกล้าแบบอเมริกัน เหล่านี้คือโอกาสและแพลตฟอร์มที่ฉันสร้างขึ้นให้เขา หากปราศจากฉันเขาจะสร้างชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ในปัจจุบันได้อย่างไร ชื่อเสียงแบบนี้ซื้อด้วยเงินไม่ได้ ไม่มีใครสามารถซื้อคุณงามความดีเช่นนี้ได้ แม้เย่เฉินจะขาดไหวพริบและกลยุทธ์ทางธุรกิจอันเฉียบแหลมแบบเบอร์นาร์ด เอลโนแต่การควบคุมจิตใจผู้คนของเขานั้นลึกซึ้งยิ่งกว่าชายวัย เจ็ดสิบ ปีผู้นี้มาก ดังนั้นเขาจึงต้องควบคุมเย่เฉินให้มั่นคง ในขณะนั้นเบอร์นาร์ด เอลโนกำลังตื่นตระหนกอย่างแท้จริง เขาคิดว่ากลอุบายนี้จะดักจับเย่เฉินทำให้เขาหวาดกลัวความชอบธรรมเช่นเดียวกับคนอื่นๆ แต่จู่ๆเย่เฉินก็มองเห็นทุกสิ่งในพริบตาเดียว เขารู้สึกราวกับถูกเปลื้องผ้าในที่สาธารณะ เต็มไปด้วยความอับอายความกังวลและความกลัว เขาจึงได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ขอโทษครับคุณเย่ผอมอ ผอมอ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นตลกกับคุณผมแค่โกรธมากในตอนนั้นที่ตัดสินใจแบบนี้ และผมรู้สึกขอบคุณคุณมากคุณไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตผมไว้เท่านั้น แต่ยังมอบเครดิตอันยิ่งใหญ่ให้กับผมที่เกาะไวท์ฮอส และทำให้ผมมีชื่อเสียงระดับโลกในอเมริกาอีกด้วย ความกตัญญูของผมที่มีต่อคุณนั้นเกินคำบรรยาย ณ จุดนี้เขาตัวสั่นและกล่าวว่า เรื่องกำไรคุณพูดถูกด้วยชื่อเสียงที่คุณมอบให้ผมแม้ว่าผมจะปิดตลาดอเมริการายได้รวมของกลุ่มจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนผอมอ ผมไม่มีหน้ามาขอให้คุณคำนวณคะแนนให้ผอมอ ณ จุดนี้เบอร์นาร์ด เออร์โนหมดหวังที่จะได้คะแนนจากเย่เฉินแล้ว เขารู้ดีว่าเย่เฉินพูดถูกเย่เฉินให้เงินเขาไปมากขนาดนี้แล้ว และถ้าเขายังขอคะแนนอย่างไม่ละอายใจในเวลานี้ คงไม่มีใครคิดว่ามันไม่เหมาะสม อย่างไรก็ตามหากครั้งนี้เขาไม่ได้รับคะแนนเลย เขาก็จะได้รับเพียง สองร้อย ล้านดอลลาร์ที่บริจาคให้กับสำนักงานต่อต้านการก่อการร้ายแห่งสหประชาชาติเท่านั้น เขายังขาดอีก สี่สิบเก้าจุดแปด พันล้านคะแนนประสบการณ์จากยาฟื้นฟู ซึ่งยังห่างไกลจากความหวัง ขณะที่เขากำลังรู้สึกหดหู่เย่เฉินก็พูดอย่างใจเย็นว่า แต่ครั้งนี้เจ้าจัดการเรื่องต่างๆได้อย่างสวยงามแม้ว่า Black Water จะถูกทำลายล้างไปทั้งหมด แต่พระราชวังหมื่นมังกรก็จะได้รับประโยชน์จากปฏิบัติการนี้และมีโอกาสในการพัฒนามากขึ้น ดังนั้นข้าสามารถยกเว้นและให้คะแนนแก่เจ้าสำหรับความสูญเสียในตลาดสหรัฐอเมริกาของเจ้าได้อย่างไรก็ตามหากเจ้ากระทำการโดยไม่ได้รับอนุญาตในครั้งหน้าข้าจะไม่ยกเว้นให้เจ้าอย่างแน่นอน เบอร์นาร์ดเอลเนอร์ประหลาดใจมากจนสมองว่างเปล่าและรู้สึกวิงเวียนไปสองสามวินาทีก่อนที่จะรู้สึกตัว เขา ถามด้วยความตื่นเต้นสั่นเทา คุณเย่ คุณเย่คุณ คุณพูดจริงเหรอ เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ข้าเคยผิดคำพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ เบอร์นาร์ดเอลโนกล่าวอย่างดีใจ ท่านไม่เคยทำ ท่านไม่เคยทำ ขอบคุณท่านเย่ ขอบคุณ หลังจากกล่าวจบเขาก็รีบกล่าวทันทีว่า ท่านเย่เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพระราชวังหมื่นมังกร ข้าขอบริจาคเงินให้พระราชวังหมื่นมังกรเป็นการส่วนตัว สิบไม่สี่สองพันล้านดอลลาร์สหรัฐ